สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็มีเมนูแกงเหลืองหน่อไม้ดองปลาช่อนมาฝากค่ะ หรือเขาเรียกว่าแกงส้มใต้นะคะ ส่วนประกอบค่ะวันนี้อุ๋ยก็จะใช้เป็นหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ดอง ปลาช่อนหั่นเป็นชิ้นเลยค่ะ ล้างด้วยเกลือและน้ำส้มสายชู ขยำกับแป้งค่ะ ให้ใช้เป็นแป้งมัน แป้งอเนกประสงค์ได้เลยค่ะ ให้ใช้เป็นแป้ง นวดนวดนวดเขาให้ทั่วแล้วล้างน้ำออกค่ะ ปลาที่ว่าคาวรับรองค่ะว่าไม่คาวแน่นอนเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเลยนะ พริกแกงค่ะ พริกแกงส้ม ใบมะกรูด เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดดอง หน่อไม้ดอง หรือของที่เราใช้หมักดองค่ะ ก่อนการนำมาแกงให้เรานำมาต้มน้ำ ยี่สิบ นาทีค่ะ นี่ค่ะ ให้เราต้มในน้ำเดือดค่ะ ยี่สิบ นาที นี่ค่ะ ตั้งน้ำเลยค่ะ แล้วใส่พริกแกงส้มของเราลงไปเลยค่ะ ก่อนการปรุงรสนะ ให้เพื่อนชิมดูก่อนนะ เพราะพริกแกงบางครั้งถ้าเกิดเราไม่ได้ตำเองเราซื้อมา เราก็จะไม่รู้ค่ะว่าเครื่องแกงของเขามีรสชาติที่เผ็ดหรือว่าเค็มรสจัดแบบไหนนะ อันนี้อุ๋ยก็เป็นเครื่องแกงที่อุ๋ยตำเองค่ะ ก็จะพอรู้นะ นี่ค่ะ ให้เรานะนำหน่อไม้ค่ะ ที่เราต้ม แล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามปกติแล้วว่าหน่อไม้เขาก็จะเปรี้ยวอยู่แล้วนะ แต่อุ๋ยไปต้มน้ำความเปรี้ยวเขาก็จะหายไปค่ะ แต่ถ้าเกิดเปรี้ยวมากความเปรี้ยวก็ยังคงอยู่นะคะ แต่เนี่ยหน่อไม้ที่ได้มาก็คือจะไม่เปรี้ยวมากค่ะ แล้วเวลาเราไปต้ม ความเปรี้ยวก็จะหายไปค่ะ เราจะมาเอาความเปรี้ยวด้วยการปรุงรสเอาค่ะ ก็จะด้วยเกลือนะคะอุ๋ยก็ใส่เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ แล้วก็น้ำปลา เพิ่มความหอมนะ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะ อุ๋ยจะใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เพื่อตัดรสนะ ใส่เพียงเล็กน้อยนะ ไม่ได้ใส่จนแบบให้เขามีรสชาติออกหวานค่ะ เพราะว่าแกงทางใต้เขาจะไม่หวานนะคะ แต่การใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เพื่อเป็นการตัดรสค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ความเปรี้ยวค่ะ น้ำมะขามเปียกใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ความเปรี้ยวก็แล้วแต่ชิมได้เลยนะคะ เพราะว่าไอ้ความเปรี้ยวนี้บอกกันไม่ได้เลยค่ะ เพราะถ้าหน่อไม้เปรี้ยวมากเราก็ใส่ไอ้ส่วนของน้ำมะขามน้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดหน่อไม้ไม่เปรี้ยวก็อาจจะต้องเพิ่มมะขามเปียกค่ะ ส่วนตัวหรือว่ามันจะขาดออกเค็มนิดนึงหรือก็จะเติมเกลืออีกสักประมาณครึ่งช้อนค่ะ หลังจากที่เราปรุงรสชาติได้ถูกใจแล้วนะ รอจนกว่าน้ำจะเดือดค่ะ ต้องรอให้เดือดพล่านเลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วค่ะ ให้เราใส่ปลาลงไปเลยค่ะ เมื่อเราใส่ปลาลงไปแล้วเราอย่าเอาช้อนคนค่ะ เพราะถ้าเราเอาช้อนคนจะทำให้น้ำแกงเรามีกลิ่นคาวนะนี่ค่ะ แล้วเราก็โรยด้วยใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้ปลาสุกนะคะ เมื่อปลาสุกแล้วนะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มหน่อไม้ดองปลาช่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ